นะครับและยังอยู่กับผมนะครับกิรติอนันต์สวรรณชัยนะครับกับช่องของ Jasmine Inter ครับข้างๆผมนะครับ ซี อี โอ นะครับของนะครับ Jasmine Inter นะครับเฮียจินครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับพี่ๆน้องๆจาก ยอดเยี่ยมครับเฮีย เฮียจินครับนะครับในฐานะ ซี อี โอ นะครับที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับตอนนี้มาให้กับ Jasmine นะครับอยากจะให้นะครับ Jasmine เติบโตไปถึงไหนครับเฮียจินครับ
ก็คงจะถึงไปถึงดวงดาวอังคารนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราคิดแค่โลกไม่ได้เราต้องคิดไปถึงดาวอังคารถ้าจากดาวอังคารแล้วเราจะยิ่งใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่นี้
ใช่ไหมครับ ครับ สุดยอดครับเฮียจินครับนะครับอยากจะฝากอะไรให้กับพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังเดินทางมาที่
อย่างแน่นอน
Jasmine ที่กรุงเทพหรือว่าจะมี โอ พี พี ที่ต่างจังหวัดบ้างครับว่านะครับถึงนะครับความก้าวหน้านะครับของ Jasmine ในตอนนี้ครับ
ตอนนี้จัสมินเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ที่ยิ่งใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าทุกท่านที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมานานและก็นมนะครับ <laughs> นานแล้วก็นม
<laughs> มีหยอดตลอด <laughs> ครับ
นม นานนมโตขึ้นตั้งเยอะแต่ไม่สามารถพบความสำเร็จได้เลยแวะมาหาเราที่จัสมินของจริงครับที่นี่ไม่ขายฝันไม่ตอแหลครับ
ครับยอดเยี่ยมนะครับพี่ๆน้องๆนะครับจากจัสมินทุกคนในนี้เติบโตนะครับขึ้นไปมากนะครับส่วนหนึ่งนะครับมาจากฝีมือของเฮียจิ้นด้วย
อ๋อเขาเก่งกันเองครับเขาเก่งมาก
นะครับ
คนนี้เก่งมาก
<laughs> นะครับ
ทนครับพวกนี้ทน
ที่มาเนี่ยคิดถึงยายจิ้นนะเนี่ย
อ่าโอเค
แน่ <laughs> ก่อนจะหวานไปขนาดนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เดียวครับเฮียจิ้นนะครับจะเข้านะครับให้ความรู้นะครับเรื่องของการปฏิบัติการนะครับในเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับให้กับพี่ๆน้องๆนะครับอย่าลืมนะครับทุกวันวันไหนนะครับเฮียจิ้นครับ
ทุกวันอาทิตย์ครับบ่ายโมงตรง
ครับ
นะครับจนถึงบ่ายสามโมงแล้วแต่ส่วนมากทะลุถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเพราะว่าสมาชิกไม่ยอมกลับครับ
<laughs> มาพบกับเฮียจิ้นนะครับท่านผู้ชมพลาดไม่ได้ที่ Jasmin Inter นะครับลาดพร้าวซอยสามครับ
จัสมินครับ Action.